เดี๋ยววันนี้เราจะมาเข้าประเด็นในคลิปนี้นะครับ ที่ผมจะมาพูดนะครับก็คือ คุกกี้นะครับLegendary จะเข้ามาเนี่ยคนที่ไม่มีของเนี่ยนะครับ คนที่ไม่มีของนะครับ จะทำยังไงดี โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันเหมือนเดิมนะครับ อยู่กันในช่อง 1 GTC เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับวันที่ 29 มีนาเนี่ยทางเกมจะมีการอัปเดตนะครับ ช่วงเวลา 6 โมงถึง 8 โมงนะครับ ซึ่งหลายคนที่เล่นเข้าเกมพรุ่งนี้นะครับ ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับ ว่าเอ้ยทำไมเราเข้าเกมไม่ได้ช่วงเวลา 6 โมงถึง 8 โมงนะครับ เพราะว่า เกมมีการอัปเดตนะครับ ก็พรุ่งนี้เกมมีการอัปเดตนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ผมขอเป็นพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับ สิ่งที่จะมีเข้ามานะครับ ก็จะเป็นคุกกี้นะครับ ตัวคุกกี้เงาะนะคุกกี้ epic นะครับ ที่ผมคาดการไว้เลยนะครับ ก็คือ จะมีคุกกี้ epic เข้ามาก่อนแล้วตามด้วยคุกกี้ dragon นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จะมีคุกกี้เงาะมาก่อนนะ จะเป็นคุกกี้เงาะแล้วก็ต่อด้วยคุกกี้ลิ้นจี่นะ ก็เป็น dragon ลิ้นจี่อย่างที่ทุกคนคาดการไว้นะครับ ผมก็ถามว่า สำหรับในมุมผมนะ ก็ ถามว่ามันจะเป็นคอนเซปต์ประมาณเนี้ยนะครับ ก็อย่างที่เราคุยกันก็คือทุกผมว่าทุกคุก dragon อ่ะทุกตัวครับ ไม่ว่าจะเป็น dragon คุกกี้หรือว่าคุกกี้เกรด legendary ที่เข้ามาใหม่เนี่ย มันจะมีคุกกี้ epic เข้ามาก่อน แล้วค่อยต่อด้วยคุกกี้ legendary นะครับ แล้วก็จะตบทุก map อะไรประมาณนั้นไป แล้วส่วนคุกกี้ epic ที่จะเข้ามาเนี่ยที่ผมคิดนะ 80% นะ ผมให้ 80%เลยน่าจะทำแต้มดีแซงไทม์อ่ะ ผมว่าไทม์อาจจะโดน epic ตัวเนี้ยตบเลยก็ได้นะครับเนาะ 80%แล้วกัน อีก 20% เนี่ยผมเผื่อไว้เผื่อแบบว่า มันตบไม่ได้บางด่านอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าน่าจะตบได้สักด่าน 2 ด่าน หรือไม่ก็ตบไป 3 ด่านเลยนะครับ ตัวไทม์อาจจะแบบโดนตบแหละสำหรับตัว epic ตัวนี้นะครับ ตัวเงาะที่จะเข้ามานะครับผมก็ มีที่ผมไปดูใครที่อยากดูแบบรายละเอียดนะในการอัปเดตก็ไปดูคลิป spoil ทีมงานได้นะครับ ประมาณ 10 กว่านาทีนะครับ ไปดูเอานะ เพราะว่าผมก็บอกรายละเอียดไม่หมดหรอก ผมพูดคร่าวๆเฉยๆว่าจะมีคุกกี้ epic คุกกี้ลิ้นจี่เข้ามีสมบัติใหม่เข้า แล้วก็จะมี Breakout แบบใหม่เข้ามาที่เล่นแล้วได้ของรางวัลนะครับ ก็ไปดูเอาแล้วก็จะมีพวกเซต skin เยลลี่เข้ามาแบบนั้นนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเข้าประเด็นในคลิปนี้นะครับ ที่ผมจะมาพูดนะครับก็คือ คุกกี้นะครับLegendary จะเข้ามาเนี่ย คนที่ไม่มีของเนี่ยนะครับ คนที่ไม่มีของนะครับ จะทำยังไงดีนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเป็นการแบบว่า เอ้ย ดอง point ไม่ทันนะครับ เก็บ point ไม่ทัน ผมว่าหลายคนเป็นนะครับ นี่เลยนะครับ จะเป็น point เนี่ยนะครับที่เราใช้เพชรนะครับ หลายคนถามว่า point อันนี้เอามาจากไหนนะครับ ก็คือจากการสุ่มเนี่ย เราต้องสุ่มโดยการเสียเพชรเท่านั้นนะครับ จะเสียเพชรคือเสียเพชรในคุกกี้สัตว์เลี้ยงนะครับ จะเป็น 2 อันนี้เท่านั้นนะครับ ที่เราจะได้ point มานะครับ ส่วนสมบัติมันก็จะเป็น point ของสมบัติไปนะครับ จะแยกกันนะครับผมเนาะจะเป็น 2 อันนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือจะเป็นคุกกี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับผมเนาะ เท่านั้นนะครับย้ำว่าเท่านั้นนะครับหลายคนนะครับแบบเอ้ยดองเพชรไม่ทัน point ไม่พอนะครับจะทำยังไงดีนะครับก็ขอพูดก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่มี point พอนะครับ คนที่มี point พอคนที่มีเพชร พอมี potion พอนะครับสำหรับตัว epic ตัวเงาะป่าเนี่ยที่จะเข้ามานะผมขอเรียกว่าตัวเงาะ <laughs> เป็นตัวใหม่ตัว epic ตัวใหม่ที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับผมขอแนะนำว่าไม่ต้องปั้นนะครับสำหรับคนที่แบบไม่อยากเปลืองของนะไม่ต้องปั้น epic ตัวนี้เก็บ potion ไว้เดี๋ยว potion ไปยัดสัตว์เลี้ยง epic เอานะครับเนาะก็ ไม่ต้องปั้น epic ตัวนี้นะครับเพราะยังไง Legendary มาผมว่ายังไงก็ตบตัว epic ตัวนี้แน่นอนนะครับไปปั้น epic ตัวเดียวเลยนะครับแต่ถ้าใครที่ของเยอะจะปั้น epic ตัวนี้ด้วยก็ได้แล้วก็ไปปั้น Legendary ด้วยก็ได้แล้วแต่คนอะแต่สำหรับคนที่ ไม่มีของนะครับก็ปั้นแค่ Legendary ตัวเดียวพอ epic ตัวนี้ก็ข้ามไปนะครับก็เล่นคร่าวๆไว้เฉยๆประมาณนั้นพอนะครับผมเนาะส่วนคนที่แบบ มี point นะครับไม่พอมีเพชรไม่พอนะครับ จะทำยังไงดีนะครับผมขอแนะนำว่า ให้เอา potion นะครับ potion เพชรเนี่ย ลงกับคุกกี้ epic ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ข้ามตัวคุกกี้ dragon ตัวนี้ไปเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีนะครับคือในมุมผมเนี่ยคือไม่มีเลยนะครับอย่าง point ตรงเนี้ยนะครับมีอยู่ประมาณ10,000ถึง20,000น่ะอย่างถ้าเราจะใช้ point ตัวเนี้ย แลกให้ตันมันประมาณ170,000 175,000นะครับถ้ามี10,000 20,000เนี่ยแล้วไม่มีเพชรในเกมติดไว้เลยเนี่ยผมบอกคำเดียวว่ายังไงก็ไม่ได้นะครับอย่างน้อยเนี่ยเพชรในเกมติดไว้สัก100,000เนี่ยถือว่าได้อยู่นะครับแต่ถ้ามีไม่ถึงเนี่ยมีอยู่40,000 50,000เนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปลงกับ epic ตัวที่จะเข้ามาเลยนะครับยัดไปให้ตันเลยเล่นได้แน่นอนนะครับก็ข้ามตัว Legendary ไปประมาณนั้นนะครับเนาะแล้วส่วนที่ผมคิดว่าตัวที่จะเข้ามาก็น่าจะใช้เหรียญกิลแรกเหมือนเดิมนะครับใครที่ พอมีของมีอะไรก็ดองเหรียญกิลไว้ได้นะครับ ดองเหรียญกิลดองอะไรไว้นะครับดองเหรียญกิลดองอะไรไว้เพื่อแบบจะเอาไปแลกอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อจะเอาไปแลกอะไรประมาณนั้นก็ดองเอาไว้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้ามาเป็นร้านเนี่ยนะครับเป็นตัวที่4นะครับตอนนี้มีแก้วมังกรสับปะรดดอกบัวเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นคุกกี้ลิ้นจี่เนาะจะมาเนี่ยเดี๋ยวน่าจะมาเพิ่มในร้านเนี่ยนะครับก็ประมาณผมคิดว่าประมาณ 4,500 แหละนะครับประมาณเนี้ยไม่เกินนี้หรอก 4,500 นะครับไม่มากกว่านี้หรอกนะครับผมเนาะก็เก็บเอาไว้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตพรุ่งนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าคนที่ไม่มีของนะครับไม่มีของเลยนะครับไปปั้น epic นะครับแต่คนที่มีของที่ค่อนข้างที่จะปั้นได้สักเวล4เนี่ยหรือว่าเวลแบบเกือบเวล4อ่ะนะครับก็ปั้นไปนะครับไม่ต้องปั้น epic ตัวนี้นะครับเพราะมันจะได้ไม่เปลืองของฟรีด้วยนะครับผมก็ที่ผมคิดนะครับก็จะเป็นคุกกี้ Legendary แล้วก็สัตว์เลี้ยง epic นะครับไม่น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง Legendary มานะครับก็น่าจะเหมือนเดิมประมาณนี้ไปนะครับส่วนคนที่แบบอยากเติมอยากอะไรก็ไปรอเติมกันได้เลยนะครับสำหรับคุกกี้ Legendary นะครับผมก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถามในมุมผมว่า ถามในมุมผมว่าถ้าคนเนี่ยนะครับถ้าใครเนี่ยนะครับที่กลับมาเล่นช่วงเนี้ยนะครับ กลับมาเล่นตอนเนี้ยทันไหมนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยยังไงก็ไม่ทันแน่นอนนะครับน่าจะต้องเป็นประมาณแบบสายเติมหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับน่าจะได้อยู่สำหรับ Legendary ตันนะครับแต่ถ้าใครแบบเอ้ยกลับมาเล่นแบบสนุกสนุกเนี่ยผมว่าโอเคแต่ถ้ากลับมาเล่นจริงจังเนี่ยอาจจะต้องดองของใหม่นะครับแต่ก็เหมือนมีคร่าวๆว่ามันจะมีเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องใหม่นะครับเนาะเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเรื่องใหม่นะครับที่เหมือนจะเป็น chapter มันจะมีเนื้อเรื่องเข้ามาใหม่อ่ะไม่รู้นะครับเหมือนจะแจกโสมด้วยนะครับเนาะน่าจะมีโสมแจกน่าจะได้โสม max กันเลยนะครับที่ผมไปดูมานะก็น่าสนใจนะสมัคร ID ใหม่มีโสมตันนะครับก็โอเคเลยนะผัด2มีโสมตันอะไรอย่างงี้นะครับไหนที่ว่า candy นะครับไหนที่บอกว่า candy จะอัพติด 100% อีกนะครับอันนี้ถือว่าดีนะเดี๋ยวค่อยเจอกันวันอัปเดตนะครับก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับก็สู้ๆนะครับสำหรับคนที่กลับมาเล่นเดี๋ยวผมจะทำคลิปอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ